คณะผู้บริหารที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้เดินทางมาทอดผ้าป่าหนังสือเพื่อสนับสนุนในการสร้างห้องสมุดต่างๆให้กับโรงเรียนในพื้นที่อำเภอแก่งคอย โดยคณะผู้บริหารจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้จัดพิธีทอดผ้าป่าหนังสือเพื่อนำไปไว้ใช้ในห้องสมุด สาม ดี ที่โรงเรียนวัดสุนทริกาวาส ตำบลชำผักแพว อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ซึ่งทางโรงเรียนวัดสุนทริกาวาสอยู่ในพื้นที่โครงการพัฒนาที่ดินของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอำเภอแก่งคอย โดยโครงการทอดผ้าป่าหนังสือเพื่อห้องสมุด สาม ดี ครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง ได้รับการสนับสนุนโครงการ One Function Unit One Community เป็นโครงการระยะที่สอง และทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ส่งมอบห้องสมุด สาม ดี ให้กับโรงเรียนชำผักแพวไปแล้วเมื่อปีที่ผ่านมาสำหรับการจัดการห้องสมุดเป็นส่วนหนึ่งของสังคมการเรียนรู้ในชนบท และขยายไปสู่โรงเรียนที่ขาดโอกาส ซึ่งการดำเนินกิจกรรมดังกล่าว จะทำให้เกิดความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนมากยิ่งขึ้น ซึ่งนอกจากนี้ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยยังได้มีการสำรวจและพบว่ามีโรงเรียนในเขตของอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีอีกจำนวนมาก ที่ยังขาดแคลนในเรื่องของสื่อการเรียนการสอน หนังสือที่มีความจำเป็นต่อการศึกษาของเด็กนักเรียน